รถสูบน้ำเคลื่อนที่ รถแทรกเตอร์ รถบรรทุกน้ำ รถบรรทุกเครื่องสูบน้ำ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า รถแบ็คโฮ สะพานเบลลี่ และเครื่องผลักดันน้ำพร้อมทุ่นและตู้ควบคุม รวมแล้วกว่า สองร้อย รายการ ที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ได้เตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาและป้องกันการเกิดอุทกภัย ที่ถูกจัดเก็บไว้ที่ฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำ ส่วนเครื่องจักรกล ตำบลหัวเรือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด นายสุวัฒน์ สุวรรณชัยรบ ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล ได้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมเครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง พบว่าเครื่องมือต่างๆทุกชนิด มีความพร้อมในการใช้งานได้ทันท่วงที หากเกิดอุทกภัยและภัยแล้ง ส่วนด้านกำลังคน ได้จัดไว้ทั้งหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่าย พนักงานราชการ และลูกจ้างไว้กว่า สองร้อย คน พร้อมที่จะปฏิบัติงานได้ทันที หากไม่เพียงพอสามารถขอกำลังสนับสนุนเพิ่มเติมได้จากกรมชลประทาน
เก้าหน่วยงานเนี่ยผมก็จะให้จัดชุดมาสิบห้าคน มาเวียนมาทำเราจะเตรียมสิบห้าคนได้เก้าถ้าตีสิบก็หนึ่งร้อยห้าสิบบวกจากนี้อีกอีกสี่สิบก็มีไม่ต่ำกว่าสองร้อยไม่รวมในกรมถ้าเราขอสนับสนุนนะครับสองร้อยคนผมว่าในช่วงต้นน่าจะเพียงพอที่จะเวียนกันมาทำนะครับมาดูมาอยู่ว่ามาช่วยจะช่วยอะไรผมจะผมจะทำแบบเดียวกับปีที่แล้วก็คือจะมาช่วยให้ให้ให้เต็มที่แม้กระทั่ง หลังน้ำลดเราก็ทำแบบนี้เราก็เวียนมาแล้วก็ช่วยอัตรากำลังไม่ต้องห่วงครับกรมชลประทานมีอัตรากำลังค่อนข้างค่อนข้างเยอะ
ในโอกาสเดียวกันนี้ได้ปล่อยคาราวานเครื่องมือเครื่องจักรเตรียมความพร้อมรองรับฤดูฝนเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่กรมชลประทานมีความมุ่งมั่นพร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อที่จะให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำทางการเกษตรตลอดฤดูกาลในทุกๆปี นอกจากนี้ยังได้เฝ้าระวังจุดเสี่ยงที่เกิดขึ้นอีกจำนวน สามสิบแปด จุดอีกด้วยสำนักงานชลประทานที่ เจ็ดยังได้นำ สิบสอง มาตรการหลักของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติมาปรับใช้ หก แนวทางสู่การปฏิบัติ อาทิ การเก็บกักน้ำ เครื่องมือเครื่องจักร สิ่งกีดขวางทางน้ำ และการประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำให้แก่ประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้เราก็พยายามที่จะปิด น้ำและเก็บกักไว้ให้ได้เยอะแต่ว่าถ้าชาวบ้านร้องขอว่าขาดน้ำเราก็สามารถเปิดระบายได้ตลอดนะครับขอให้ประสานมาที่ที่กรมชลประทานเราสามารถบริหารจัดการได้อันที่สองก็คือพวกสิ่งกีดขวางเราคงจะทำเรื่องของสิ่งกีดขวางตรงไหนที่กีดขวางทางน้ำให้ระบายเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ดูว่าตรงไหนที่จะช่วยเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือเป็นข้อห้าในในในหกข้อที่จะที่จะต้องเตรียมซึ่งเราก็เตรียมพร้อมเครื่องจักรเครื่องมือนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือประชาสัมพันธ์ให้กับให้กับพี่น้องชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรรู้ว่าเราทำอะไรแล้วเหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้น
อย่างไรก็ตาม ปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะเกิดสถานการณ์เอลนีโญซึ่งจะทำให้มีน้ำน้อยกว่าปกติ ขอให้ประชาชนช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัด รู้คุณค่า และปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย ก็จะสามารถร่วมมือกันแก้ปัญหาให้ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันได้ หากประชาชนได้รับความเดือดร้อน สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วิเลศภูมิผักแว่น ถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ทีวีอีสาน รายงาน